น้องป๊ายปายโอริโอนะคะ แล้วก็ลำเพลิน แล้วก็ทีมงาน On the Last นะคะ มูลนิธิสว่างคงคาธรรมสถาน ได้ลุยน้ำช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดหนองคายนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ได้เยอะมากๆเลยนะคะ สุดยอดมากๆนะคะ คนตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะคะ เอาภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะ และพี่ลำเพลินด้วยนะคะทุกคน นี่ก็ตามนี้นะคะ ขออนุโมทนาสาธุกับน้องป๊ายปายโอริโอด้วยนะคะ เดี๋ยวดูคอมเมนต์ มีไหม ยังไม่มีนะคะ เพราะว่าน่าจะเพิ่งลงโพสต์ไปนะคะ ได้มาเยอะก็ให้เยอะเหมือนกันน้องปายนะคะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกๆปีเลยนะคะทุกคน